เอาเดวินลองเล่นน้ำครั้งแรกนะทุกคน
หลานฉันจะได้เล่นน้ำแล้วค่ะทุกคน อันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะ แค่เอาเท้าจุ่มแต่วันนี้จะเอาลงทั้งตัวไปเลยเดี๋ยวไปดูกัน
ดู outfit เขาพี่เช็ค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  Are you ready? ไป
หลังจาก fit check เสร็จคุณพ่อเดวินก็มาช่วยด้วยนะพอนั่งอันนี้ปุ๊บอุ้ยรู้สึกเหมือนว่าจะชอบไหมอะไรยังไงหรืองงพยายามจับไว้อย่างดีนะทุกคนไม่ให้ละสายตาเลย
แต่ว่าเจนนี่พยายาม
แต่เดวินคือนิ่งมากไม่มีการดิ้นอะไรทั้งสิ้นดูไม่ออกเลยนะว่าสนุกหรือว่าไม่สนุกหรือกำลังเก็บทรงอยู่อะไรว่างั้น
ตอนนี้หลานไม่ไหวฉันไหวเองเดวิดเหมือนจะงงนิดนึงนะเพราะว่าครั้งแรกประสบการณ์ใหม่ๆ
ก็เลยลองเอาออกจากเก้าอี้ดูนะคะ แล้วก็เอาเท้าจุ่มอะไรประมาณนี้
น่ารักมากเลย
และเจนนี่ก็ทำท่านี้ทุกคนซูเปอร์แมน อุ้ยดูเหมือนชอบนะนี่แอบยิ้มนิดนึงถ้าใครไม่เห็นว่าเดวินยิ้มนะคะ แต่เจนนี่เห็นไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าเจนนี่ไม่ได้กล้าเอาจุ่มไปทั้งตัวทุกคนยังทำใจไม่ได้นะคะพูดตรงๆ แต่เคยเห็นคลิปคนต่างชาติอะไรเงี้ยเขาแบบผลักลงไปเลยนะ อันนั้นก็แบบอยากลองแต่ไม่ได้ไงไม่ใช่ลูกฉัน <laughs> แต่เป็นหลานก็เออทำไม่ได้ไปประมาณ
ผ่าน
ยี่สิบ นาทีก็เอาอาเฮียเขามานั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะดูทรงคิดว่าชอบนะ
แต่ฮะ
ถ้าไม่ชอบคงน่าจะงอแงแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วคุณยายนะคะ
แหละ
ก็รีบเอาผ้ามาห่อกลัวหลานหนาวกลัวหลานเป็นอะไร
และทุกคน
มีอะไรแนะนำไหมสำหรับเด็ก ห้า เดือนในการเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีอะไรแนะนำนะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย